ข้าวครับ
ค่ะ
85 บาทครับพี่เดี๋ยวเป็นเงินสดหรือโอนนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอนค่ะ
ได้ครับ ก็
อันนี้บอก สแกนใช่ไหมคะ
สแกนครับ อ่ะนี่ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้เน็ต ช้า
อ๋อ
เหมือนเขายังไม่ได้มาทำเน็ตไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะคะพี่
เป็นเงินสดก็ได้นะครับ
เงินสดหนูไม่ได้พกเลยอ่ะพี่เดี๋ยวนี้หนูใช้แต่แอปธนาคาร
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเราเข้าสักครู่ค่ะพี่
ครับ
อืม รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
งั้นเอางี้ไหมกลัวพี่เสียเวลา พี่เดี๋ยวหนูขอเลขบัญชีพี่ไว้แล้วก็เดี๋ยวหนูเข้าเน็ตได้แล้วหนูโอนให้
อ๋องั้น ไม่สะดวกครับแต่ผมขอเป็นเดี๋ยวผมรอก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อค่ะได้ค่ะ เนี่ยมันหมุน
ผมแชร์เน็ตให้ไหมผมแชร์เน็ตให้ไหม
เกรงใจจังเลย คือเหมือนเครื่องหนูมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ค่อยรับเน็ต
นะฮะ
พี่ไม่เชื่อพี่ลองแชร์ก็ได้มันไม่รับอะ
อ๋อ ก็
หรือมันเป็นที่โทรศัพท์หนูก็ไม่รู้หนูก็มีปัญหาล่าสุดหนูก็เพิ่งมีปัญหากับทรูไป
แล้วทำไมน้อง
ว่าแบบเออเนี่ยไปมาต่อ Wi-Fi แล้วมันเน็ตมันไม่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าแล้ว โห แล้วทำไมน้องไม่กดเงินสดไว้ครับอย่างนี้มันเดือดร้อนผม
งั้นเดี๋ยวหนูขอติดต่อทรูก่อนได้ไหมพี่
โอ้โห
มันหลายวันแล้วด้วยเอาความจริงอ่ะมันควรจะมาทำให้หนูนานแล้วเรื่อง Wi-Fi อ่ะเนี่ยเดือดร้อนเลย
ไม่น้องควรติดต่อก่อนที่จะสั่งอาหารดิงั้นพี่ต้องมารอน้องอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวหนู รอแป๊บหนึ่งพี่รอแป๊บหนึ่ง
พี่ไม่มีเวลามารอน้องขนาดนั้นนะ
เนี่ยหนูถึงบอกว่า โอ๊ยทำหนูเดือดร้อนเลยอ่ะ
พี่อย่าเดือดร้อน สรุปน้องจะเอาไง
กำลังพี่แป๊บนึง
น้องไปยืมเพื่อนบ้านก่อนไหมเพราะว่าพี่ก็มีงานพี่ต้องรับพี่ก็รับงานต่อ
หนูไม่กล้ายืมเขาดิพี่เดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียด
แล้ว แล้วพี่ต้องทำไงอ่ะ
งั้นหนูขอเลขบัญชีค่ะพี่เอาเลขบัญชีมาก่อนเดี๋ยวหนูคิดว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมง น่าจะได้นะเน็ตอะเพราะว่าเหมือนเขาทำมาให้แล้ว
โอ้งั้นพี่ต้องรอตรงนี้ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่ไปทำงานของพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะเสียเวลา
อ่ะ ไม่แล้ว
งั้นเอาเลขบัญชีพี่มาเลยค่ะ
ถ้าน้องไม่โอนให้พี่อ่ะ
เลขอะไรคะ
ไม่พี่ไม่สะดวก พี่มันต้องจ่ายสดเลยพี่จะได้จบงานได้
อืม
น้องจะเอาไง
มันไม่มีเน็ตอะพี่หนูก็
แล้วเนี่ยแล้วน้องไม่เตรียมตัวแล้วน้องแบบพอพี่มาส่งข้าวให้แล้วแล้ว น้องไม่มีเงินจ่ายพี่งี้พี่เดือดร้อนนะพี่จบงานไม่ได้พี่รับงานต่อไม่ได้นะ
อืม เอาไงดีอะพี่ หนูก็คิดไม่ออกหนูก็ไม่พกเงินสดด้วยอะ
เอางั้น งั้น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  งั้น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 พี่ขอข้าวคืนได้ไหมล่ะ เออแล้วก็เดี๋ยวน้องเดี๋ยวถ้าอันนี้เดี๋ยวพี่กินเองก็ได้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดน้องเคลียร์ปัญหาของ
งั้นพี่เห็นใจหนูหน่อยไม่ได้หรอเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงหนูโอนเลยเน็ตมันยังมันไม่ติดเองพี่
น้องพี่
มันหมุนอยู่เอ้ยเนี่ยเข้าหน้าแอปได้แล้วอะ เข้าหน้าแอปได้แล้ว หนูว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงหนูโอนให้พี่แน่นอนเอางี้ถ้าสมมุติอีกครึ่งชั่วโมงหนูยังไม่โอนพี่ขับมาหน้าบ้านหนูได้เลย
มันไม่เกี่ยว ไอ้เสียเวลาทำไมงั้นพี่ขอข้าวไปก่อนถ้าครึ่งชั่วโมงน้องโอนมาให้พี่พี่เอาข้าวมาคืนให้ไปล่ะ
โหพี่ไม่เห็นใจเลยอะหนูเป็นผู้หญิงอะ
หรือไม่ได้ไหมเอ้ยถ้าน้องแบบโอนได้แล้วน้องก็โทรมาหาพี่พี่เอาข้าวมาให้
อันนี้พี่หิวปะคะเนี่ย
พี่ไม่ได้หิวแต่น้องไม่มีเงินจ่ายพี่อ่ะ
เหมือนพี่จะเหมือนแบบเหมือนพี่หิวเลยอะแบบหนูขอให้พี่เห็นใจมั่งไม่ได้เลยอะ
จะเห็นใจอะไรน้องน้องต้องตอนคืน
คือสรุปพี่จะไม่ให้เลขบัญชีใช่ไหมไม่งั้นหนูก็ใจนี่นะเข้าบ้านแล้วนะ
จะเข้าได้ไงน้องน้องเอาข้าวคืนมา
พี่หนูขอเลขบัญชีพี่ขออีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวโอนให้
ถ้าให้พี่ให้ไปพี่น้องต้องโอนให้พี่เลยงั้นพี่จบงานไม่ได้
ก็เน็ตมันไม่มีพี่จะยังไง
แล้วทำไมน้องไม่พกเงินสดไอ้พี่เอ้ย
พี่พูดไม่รู้เรื่องว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องเอาพี่
เฮ้ย
ถ้าพี่เข้ามาในบ้านหนูแจ้งความนะ
เอ้า น้องเอาดื้อ
ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โอนก็บอกเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงโอนให้เอาเลขบัญชีมา
ๆพี่รอไม่ได้น้อง
รอไม่ได้ไม่ต้องรอพี่
เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ย